ข้าขอแนะนำให้เจ้าประเมินตัวเองหน่อยจะดีกว่า มู่เมิ่งฉีเป็นผู้หญิงของข้า ไม่ใช่คางคกอย่างเจ้า เฮ้อ ข้าก็ขอแนะนำเจ้าว่าอย่ายุ่งเรื่องคนอื่นให้มากนัก นางจะชอบใครก็เป็นเรื่องของนาง เจ้าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนาง ไม่มีสิทธิ์มาตัดสินอะไรแทนนาง ตันหยุน ที่นี่คือเขตฝ่ายในไม่ใช่ฝ่ายนอก เจ้าเชื่อหรือไม่ข้ามีวิธีนับหมื่นที่จะทำให้เจ้าหายไป เจ้าก็ลองดูสิ ต่อให้เจ้ามีหมื่นชีวิตก็ไม่พอจะให้ข้าสังหารเจ้า เจ้า ไปชู้เจ้าคิดจะทำอะไร หรือว่าเจ้าคิดจะใช้อำนาจศิษย์เก่ารังแกศิษย์ใหม่อย่างนั้นเลย นั่นมันตันหยุนไม่ใช่หรอกหรือเอาอีกแล้ว เหมือนว่าจะมีปัญหากับศิษย์พี่สาขาสัตว์อสูรวิญญาณ ตันหยุนผู้นี้มีเพียงจิตวิญญาณแค่เศษสวะ ยังกล้ามีเรื่องกับศิษย์พี่ฝ่ายใน ช่างไม่กลัวตายเอาเสียเลยนะ เจ้าหมอนั่นก็คงไม่ใช่ศิษย์พี่ดีอะไรนัก คงจะชอบมู่เมิ่งฉีดังนั้นก็เลยต้องข่มขู่ตันหยุน เฮ้อ ตันหยุน เจ้าคงอยู่ได้อีกไม่นานหรอก ที่เขตฝ่ายในแห่งนี้ คนที่อยากให้เจ้าตายไม่ได้มีเพียงแค่ข้าหรอกนะ ตันหยุนไม่จำเป็นต้องไปฟังเหตุผลของสุนัขบ้าหรอก ที่นี่เป็นเขตฝ่ายในเขาเองก็แค่ศิษย์ธรรมดา ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะทำอะไรตามอำเภอใจได้ อย่าไปใส่ใจเลยคนที่อยากฆ่าข้าก็มีอยู่ตั้งมากมาย เขาไม่ได้จัดอยู่ในรายชื่อที่ข้าต้องใส่ใจด้วยซ้ำ ชื่อเหยาเริ่มสายแล้ว เจ้าเองก็ไปสาขาของเจ้าเหอะ อืม แต่ก่อนไป ตะตันหยุน เจ้าช่วยจูบข้าหน่อยได้ไหม เรือวิญญาณของเมิ่งฉีไปแล้ว เจ้าสิ่งนี้ไม่เลวเลย หากมีเวลาแล้วก็ ตันหยุนเจ้าฟังข้าพูดบ้างไหมเนี่ย หา ชื่อเหยาเมื่อครู่จะพูดอะไรนะ กะข้า
ทำร้ายจิตใจของคนโสดยิ่งนัก
ตันหยุนข้าไปก่อนนะ อย่าลืมมาหาข้าที่สาขาหลอมอาวุธนะ
ไปทำไรวะ
โถ่เอ้ย ตันหยุนมีเพียงจิตวิญญาณเศษสวะแท้ๆ
อิจฉาโว้ย
ทำไมแม่นางมู่เมิ่งฉีกับอู่ชือเหยาถึงไปชอบเขากัน เออ จงอู้ชือเหยาจูบเขาแล้ว หัวใจของข้ากำลังจะแตกสลาย ศิษย์น้อง นี่มันไม่ได้เรียกว่ารักแรกพบ แต่เป็นรักที่ไม่ได้รับการตอบแทน เฮ้อ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการทำให้หญิงสาวผิดหวัง
ยังมีหน้ามาพูดอีก
ยอดเขาหลักสาขาหลอมโอสถ
ดูอ่านไม่ออกเว้ย
นี่น่ะเหรอ ยอดเขาของสาขาหลอมโอสถไม่เลวเลย เจ้าคงเป็นตันหยุนสินะ ข้ามีนามว่าเฉียนต้าหนิว ข้าเป็นศิษย์แรงงานจากสวนโอสถสาขาหลอมโอสถ ผู้อาวุโสสั่งให้ข้ามารับตัวเจ้า ข้าน้อยตันหยุน คำนับศิษย์พี่เถียน เออ เจ้าไม่ต้องมีมารยาทกับข้านักหรอก เรียกข้าว่าต้าหนิวก็พอ ข้าจะพาเจ้าไปรายงานตัวก่อน สวนสมุนไพรวิญญาณ ศิษย์น้องตันเจ้าเพิ่งมาหึง หลังจากนี้ให้เจ้าไปที่หลังสำนัก รายงานตัวกับท่านผู้ดูแลเฉิน หลังจากนั้นผู้ดูแลเฉินจะจัดเตรียมบ้านพักให้เจ้า และแบ่งพื้นที่สำหรับการปลูกพฤกษาวิญญาณ และมอบหมายว่าแต่ละเดือนเจ้าต้องส่งพฤกษาวิญญาณกี่ต้น ขอบคุณพี่เหียนที่ชี้แนะ ต้าเหียนหนิวผู้นี้นิสัยไม่เลวเลย หากศิษย์คนอื่นในสาขาหลอมโอสถเป็นเช่นเดียวกับเขา ก็น่าจะสนิทกันได้ไม่ยาก จริงสิ ศิษย์น้องตัน เจ้าจงจำไว้ให้ดี ในสาขาหลอมโอสถของเรา มีคนผู้หนึ่งที่เจ้าไม่ควรไปล่วงเกินเขาโดยเด็ดขาด เขามีนามว่าเฉิงเย่าอิน เขาเป็นคนหัวโล้นที่ปากมีรอยแผล เขาแข็งแกร่งที่สุดและยังมีศิษย์น้องมากมายหลายคน เขาเป็นราชาในสาขาหลอมโอสถ อึก พี่เหียน คนที่ท่านพูดถึงคือเขาใช่ไหม หืม อ่ะ พี่น้องทั้งหลายรีบมาดูนี่แล้ว เศษสวะตันหยุนมาถึงแล้ว นี่นะเลอเศษสวะตันหยุนคนนั้น เฮ้อ ข้าได้ยินว่าเขาใช้เส้นสายเพื่อเข้ามาในฝ่ายใน หรือว่าเขาจะใช้เส้นสายเพื่อเข้ามาอีกกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าละชอบจริงๆเลยนะพี่น้องทั้งหลาย ข้าละชอบอะไรแบบนี้ที่สุดเลย พวกเจ้าเฉยๆไว้ ให้ข้าเป็นคนแรกแล้วกัน สาขาหลอมโอสถนอกจากนักพรตปิงชิงก็ไม่มีใครเคยเห็นหน้าข้า แต่ตอนนี้พอมาถึงสวนสมุนไพรวิญญาณกลับถูกจำได้ทันที มีใครบางคนมอบภาพเหมือนของข้าให้พวกมัน ดังนั้นพวกมันจึงจะมาจัดการข้า ตันหยุน ไม่ว่าเจ้าจะเคยเป็นราชาหรืออะไรในเขตฝ่ายนอก แต่ตอนนี้เจ้ามาถึงสวนสมุนไพรวิญญาณแห่งนี้ เช่นนั้นเจ้าก็ต้องทำตามกฎ โอ้ แล้วเจ้าอยากให้ข้าทำอะไรล่ะ ง่ายมาก คุกเข่าสามครั้ง แล้วก็มอบศิลาวิญญาณและของมีค่าทั้งหมดมาเสีย ตามคำสั่งที่ได้รับมา ขอเพียงข้าหาโอกาสฆ่าตันหยุนได้ ข้าก็จะได้ประโยชน์อย่างมหาศาล แม้แต่อาจจะสลัดฐานะศิษย์แรงงานทิ้งเลยก็ย่อมได้ ข้าต้องคว้าโอกาสนี้เอาไว้ เงี้ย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  ลูกพี่เฉิง ก่อนหน้านี้ท่านไม่ได้บอกว่าต้องคุกเข่า และหน้าใหม่ก็แค่ต้องจ่ายสิบศิลาวิญญาณเท่านั้น ทำไมตันหยุนถึงต้อง ไปไกลๆเลยไป อย่ามาเกะกะข้า บัว อุ๊ก เจ้ามีสิทธิ์อะไรถึงมาสงสัยข้ากัน ในสวนพฤกษาวิญญาณแห่งนี้ข้าคือกฎเจ้าเข้าใจไหม เออ ลูกพี่เฉิงข้าข้าเข้าใจแล้ว ให้อภัยข้าด้วยศิษย์น้องตัน ตอนนี้แม้แต่ตัวข้าเองก็ยังยากที่จะปกป้องไร้หนทางที่จะช่วยเหลือเจ้า เฉิงเย่าอินมันรังแกผู้คนอีกแล้ว มันคิดว่าสวนพฤกษาวิญญาณแห่งนี้เป็นของตระกูลมันช่างหรือไงวะ เฮ้อ เบื้องบนขี้เกียจจะสนใจชีวิตของศิษย์แรงงานอย่างเรา เฉิงเย่าอินแข็งแกร่งที่สุดในศิษย์แรงงาน หากชนะเขาไม่ได้ เราก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน ตันหยุนผู้นี้ถูกเฉินเย่าอินเพ่งเล็งตั้งแต่แรกแบบนี้ เกรงว่าหลังจากนี้เขาคงจะอยู่ยากแล้วล่ะ ตันหยุน ข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย คุกเข่าและโขกหัวให้ข้า มิฉะนั้นอย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจล่ะ ศิษย์ศิษย์น้องตัน เจ้าอดทนไว้ก่อนนะ เจ้า เจ้าแค่ต้องทำตามที่ลูกพี่เฉิงบอกเถอะ พวกเราจะล่วงเกินเขาไม่ได้นะ ให้อภัยข้าด้วยศิษย์พี่เหียน ในพจนานุกรมของข้าไม่เคยมีคำว่าอดทนอยู่ คนที่มันล่วงเกินข้ามีเพียงจุดจบเดียวคือ ตาย ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนว่ามันจะไม่ฟังอะไรเลยนะ ถึงกับคิดจะสู้ลูกพี่เฉิง ลูกพี่เฉิงเป็นผู้บำเพ็ญเพียรที่มีพรสวรรค์ระดับกลางคนเดียวในสวนพฤกษาวิญญาณแห่งนี้ และยังมีจิตวิญญาณทองคำที่เชี่ยวชาญในการสังหารอีกด้วย เจ้าหนูนี่ล่นหาที่ตายแท้ๆ ตันหยุน เศษสวะนี่มันคิดว่าตัวเองยังอยู่ฝ่ายนอกหรือไง ที่นี่คือเขตเปี่ยมไปด้วยยอดฝีมือ เขาคิดว่าตัวเองยังเป็นราชาฝ่ายนอกอยู่งั้นเหรอ ตันหยุนบ้าไปแล้วเหรอ คิดไงถึงจะไปสู้กับเฉิงเยาอิน ตันหยุนอย่างมากก็ไม่เกินจิตวิญญาณกำเนิดระดับเจ็ด ส่วนเฉิงเยาอินอยู่ถึงระดับที่เก้าแล้ว ก่อนหน้านี้พวกเราเคยสู้กับเฉิงเยาอิน แต่ก็ไม่มีใครเคยเอาชนะเขาได้เลย เขาแข็งแกร่งเกินไป ตันหยุน ในเมื่อเสนอทางสวรรค์ให้แล้ว แต่แกดันเลือกทางนรก งั้นก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจก็แล้วกัน กำปั้นทองคำหมื่นจั้ง